ไอศครีมเย็นๆหวานๆกะทิสดนะครับมาพร้อมกับความสร้างสรรค์ด้วยการทำโรม้วนไอศครีมนะครับให้กับลูกค้าเนี่ยพกกลับบ้านได้เลยครับโดยที่ยังรักษาความเย็นไปได้เหมือนกับกินตอนตักใหม่ๆจากถังที่ร้านนะครับอยู่ที่จังหวัดนราธิวาส โรม้วนไอศครีมที่ถูกอกถูกใจลูกค้าที่ต้องการนำกลับไปกินที่บ้านนะครับแต่ว่ากลัวว่าจะละลายเสียก่อนด้วยความคิดสร้างสรรค์ของร้านไอศครีมบาบอทรงเครื่องครับที่นำขนมปังแผ่นเนี่ยไปแช่ช่องฟรีซไปก่อน1คืนนะครับจากนั้นตักไอศครีมใส่แล้วก็ม้วนเป็นแผ่นก่อนห่อม้วนด้วยกระดาษอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วเอาไปแช่ช่องฟรีซเก็บไว้ไม่ต่ำกว่า2คืนนะครับก่อนนำออกมาขายเวลาที่เอาออกมาขายเนี่ยร้านก็จะห่อพันกับกระดาษประมาณ 3-4 ชั้นนะครับเพื่อเก็บความเย็นลดการละลายของไอศครีมได้ก่อนจะขายให้กับลูกค้าก็สามารถนำกลับไปกินที่บ้านครับโดยที่ยังไม่ละลายไปเสียก่อนแต่ว่าต้องอยู่ในระยะเวลาสักประมาณ 10-15 นาทีครับหรือว่าถ้าคิดเป็นระยะทางห่างจากร้านก็สักประมาณ 10-15 กิโลเมตรก็กลับไปกินที่บ้านแบบนี้ไม่ละลายครับ ไอศครีมบาบอมีให้เลือก3รสชาตินะครับคือรสวานิลารสข้าวโพดแล้วก็รสช็อกโกแลตนะครับ และที่ร้านเนี่ยยังมีไอศครีมทรงเครื่องแบบใส่แก้วแล้วก็กินได้เลยครับราคาใส่แก้วเนี่ยเริ่มต้น20 บาทใส่ได้ทุกอย่างนะครับมีรวมมิตรกล้วยเชื่อมข้าวโพดลูกชิดมันส้มขนมปังถั่วคั่วแล้วก็ราดด้วยนมสดนะครับส่วนแบบม้วนโรที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้ครับขายชิ้นละ5 บาทก็จะได้ขนมปัง2ชิ้นพร้อมกับไอศครีม2ก้อนนะครับนี่เป็นกิจการของครอบครัวที่สืบทอดทำมานานกว่า30 ปีแล้วครับ
ลูกค้ามาซื้อไอติมที่ร้าน ลูกค้าถามว่าจะเอาไปฝากคนที่บ้าน แต่ว่ากลัวละลาย เราก็มีไอเดียว่าจะทำยังไงไม่ให้ไอติมละลาย เราก็เลยเอาขนมปัง มาใส่ไอติม และ ม้วนๆแล้วก็เอากระดาษมาห่ออีกทีหนึ่ง แล้วก็ใส่ช่องฟิต จากนั้นก็ ลูกค้ามาซื้อเอากลับไปกินที่บ้าน ประมาณ 10-15 นาทีได้ระยะทางก็ประมาณ 10-15 กิโลไอติมก็ไม่ละลายไปกินที่บ้านได้
ถ้าใครสนใจจะสั่งแบบม้วนโรไปเลี้ยงในเทศกาลต่างๆอย่างงานปีใหม่วันเด็กวันเกิดก็โทรสั่งล่วงหน้ากันนะครับมีเบอร์ไว้ให้ติดต่ออุดหนุนกัน 0922556523 นะครับในตัวเทศบาลเมืองนราธิวาสเลยครับแต่ว่าถ้าอยากกินแบบสดๆใส่แก้วทรงเครื่องสามารถมาได้ที่หน้าร้านบาบอไอศครีมทรงเครื่องนะครับจุดเด่นของร้านนะครับสังเกตง่ายๆมีกันศาสตร์ผ้าใบสีแดงถังไอศครีมสีชมพูร้านอยู่ตรงข้ามมินิบิ๊กซีสาขาตำบลบางนาคอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ เห็นแล้วก็นึกถึงไอศครีมกะทิสดแบบโบราณนะครับรถสามล้อ ขายไปทั่วบริเวณบ้านนะครับแต่ว่าไอศครีมแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะละลายเร็วเหมือนกันนะครับถ้าตักออกจากถังแล้วก็ต้องรีบกินด้วยครับ